นะมาเบิ่งเพิ่น
รถหมอลำกำลังมาบัดก็เหลือรถหลวงพ่อ
จับปลาครับโอ้ จับไปไกลแล้วครับนี่
คุยมันน้ำหลาย
แต่เห็นผักโป่งกับเมื่อยแล้วครับนี่น้ำฟังนี่
จับ
ครับบรรยากาศโอ้ยรถหลายครับ นี่ ครับคุณปลาสลิดหลายครับ
ท่อนี่มาถึงมันยังอันนี้ท่อนั่น
คุณโอ้ปลาคอครับ พนักงานเลือกปลาให้เห็นหน้าป่ะนี่
นี่ตัวบักไง
ใส่ตัวบักไง
อยู่ในถังพี่ค่ะปลาคอใหญ่
ไงในสัง
ครับโอ้ยครับ ปลาซานี่หัวแต่เห็นครับปีแรกครับตั้งแต่ อยู่บันเตยมา
จะไปอะไรหยังมาแท่งยันบ่
ครับปลาเนี่ย ปลาสลิดหลายครับปีนี้
อืม
มีสมองหน้ามันลวด
ตัวไง ตัวไงนะ
ตัวใหญ่ครับ
ชุด
มื้อนี้สาสองหน่วยครับทางหนึ่งเพิ่นซื้อทางนี้สาเพิ่นเองเพิ่น
ย่อนป้ามันแล่นกลับขึ้นไปมันก็จับบ่ฮู้แนวดินมัน
น้องบ่หูแล้วก็คือว่าหูก็คือมา
เพราะว่าน้ำมันไหล
กองเนาะ
มันก็แล่นขึ้น
เอาหน่วยแก้วดูสิ
บุขึ้นไปคือเก่า
มันดีขึ้นมาเลยนะ
ว่ามันเป็นรสชาติแบบใด
มื้อนี้เราคือเฮ้อสาวเดียวมื้อนี้เราคือถือเหล้าขาวอ่ะ
บ่ฮู้
บ่แม่นบ่ได้เอามาให้อีแม่ว่าซั่นว่าเอาแม่เอา
แม่ โอ้ยแม่บ่ได้ย่างขึ้นไปเหลียเสือแม่กินกับย่างลงมาตีล่ะ
กินกันยัง
ว้ายยาเขาบ่ได้กินกันดอกบาดนี้
ปลาไหม
ตัวนี้มันก็ปล่อยไว้ปล่อยน้ำลงมา
ปลาสลิดตัวงามครับ
เจ้ามันเอาเพราะว่าจะไปเอามาแดงน้ำกัน
ปลาไหม
เฮ็ดได้สิจับปลาแล้ว
เนี่ย
โอ้ยต้องลง
เอามาเลยไปล้างเอาไหมมันเบิดแล้วล่ะ
เอาแล้วครับซาวแล้วซาวแล้ว
ไปเลย
เบิดละ
นั่งแนมอยู่นี่4 ชั่วโมงแล้วบ่ทันแล้วอยู่
ท่านแล้วครับปลาสลิดครับโอ
แม่แต่ลงมาแต่มาที่แรกมันแล้วเลย
้ยครับด้วยได้ด้วยได้
สมฐานะไหม
โอ้ยเรื่องสมมัน
กำนันเดี๋ยวมาจับป้านั่นน่ะ
ให้กำนันจับนี่ป้า
เอามาไว้นี่แม่ตะกร้า
มันเพิ่งขอกเอาออกก่อน
ครับปลา
แม่งจะบ่แตกหรอมั้ง ค่อยค่อยค่อยมาเนี่ยพอมันค่อย ไปต้มกินลูก
โอ้ครับปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
อาหารตัวมันคุ้มอ่ะ
ก็ต้มแล้วกันยากเดียว
เอาสิเบิดแล้วครับแบบนี้ เหลือแต่ปลาในขี้ตม
แล้วบ่บัด แล้วแท้บัด